เหตุการณ์สุดระทึก ครูเปิดใจวินาทีไฟลุกไหม้รถบัส ประตูเปิดไม่ได้นักเรียนและครู 44 ชีวิตหนีตาย เกิดเหตุการณ์ที่น่าตื่นตระหนกขึ้น เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา เวลาประมาณเที่ยงวัน เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้รถบัสทัศนศึกษา ซึ่งบรรทุกนักเรียนและครูจำนวน 44 คน จากโรงเรียนวัดเขาพระยาจังหวัดอุทัยธานี เหตุเกิดบริเวณถนนวิภาวดีรังสิต หน้าอนุสรณ์สถานเขตพื้นที่เซียร์รังสิต เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เมื่อการเดินทางทัศนศึกษาที่ควรจะเต็มไปด้วยความสุขและการเรียนรู้ กลับกลายเป็นนาทีระทึกขวัญที่ทำให้ทุกชีวิตบนรถต้องเอาตัวรอดจากไฟที่กำลังลุกไหม้ หลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุ ก็รีบรถไปยังจุดเกิดเหตุทันที เมื่อไปถึงพบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้อย่างรวดเร็ว และมีเปลวไฟสูงพุ่งออกมาจากตัวรถบัส ครูและนักเรียนต่างพยายามหาทางหนีออกจากรถ ท่ามกลางความโกลาหลและความตื่นตระหนกของทุกคน แต่ปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นก็คือ ประตูรถบัสเปิดไม่ออก ทำให้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีก ซึ่งเวลานั้นไม่มีอะไรสำคัญมากไปกว่าการเอาชีวิตรอดจากเปลวไฟ จากการสอบถามนายปรีชาอายุ 50 ปี ซึ่งเป็นนักการภารโรงที่เดินทางไปพร้อมกับนักเรียนและครูในรถคันนี้ เล่าว่ารถบัสกำลังพานักเรียนทั้งหมดเดินทางไปยัง อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา และศูนย์การเรียนรู้ กฟผ.ส่วนกลาง โดยในรถประกอบด้วยนักเรียนและครูจำนวนทั้งหมด 44 ชีวิต ทุกอย่างดูปกติจนกระทั่งรถมาถึงบริเวณถนนวิภาวดีรังสิต ทันใดนั้นยางหน้าซ้ายของรถเกิดระเบิด ทำให้รถเสียการควบคุมและชนเข้ากับแบริเออร์ที่อยู่บริเวณเกาะกลางถนน นายปรีชาเล่าต่อว่า หลังจากรถบัสชนกับแบริเออร์ ไฟได้ลุกลามขึ้นมาอย่างรวดเร็วจากส่วนหน้าของรถ ทุกคนบนรถต่างตกใจและพยายามหาทางหนี แต่สถานการณ์กลับซับซ้อนขึ้นเมื่อประตูรถบัสเปิดไม่ได้ ทำให้เด็กๆและครูต่างต้องใช้ความพยายามในการหาทางลงจากรถทางอื่น โดยครูบางคนพยายามทุบกระจกและเรียกให้ทุกคนรีบลงมา ครูท่านหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์เปิดใจถึงวินาทีที่ทุกชีวิตต้องเอาตัวรอดจากไฟที่ลุกโหม โดยเล่าว่าตอนนั้นเรากำลังเดินทางไปทัศนศึกษา แต่จู่ๆก็เห็นไฟลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็ว มันน่ากลัวมาก เพราะในรถมีเด็กๆอยู่หลายคน ทุกคนตื่นตระหนกมาก ประตูเปิดไม่ออก เราต้องหาทางออกทางหน้าต่าง บางคนใช้แรงดึงประตูจนสามารถออกมาได้ แต่ยังไงก็ต้องรีบเพราะไฟลามเร็วมาก จากการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่กู้ภัย ทำให้นักเรียนและครูบางส่วนสามารถลงจากรถมาได้ทั้งหมด 19 คน แต่ยังคงมีคนที่ติดอยู่ในรถในช่วงแรก ขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้อย่างรวดเร็ว โดยใช้เวลาอยู่ระยะหนึ่งจึงสามารถควบคุมไฟได้สำเร็จ เหตุการณ์นี้สร้างความตื่นตระหนกอย่างมาก ไม่เพียงแต่สำหรับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงผู้ที่เห็นเหตุการณ์ด้วย เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในพื้นที่เผยว่า เพลิงได้ลุกไหม้จากส่วนหน้าของรถอย่างรุนแรง และลามไปยังส่วนหลังของรถอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ภายในไม่กี่นาทีทั้งคันรถถูกไฟครอบคลุมทั้งหมด นอกจากนี้ ความโกลาหลบนรถก็ทำให้การช่วยเหลือเต็มไปด้วยความท้าทาย เบื้องต้นนักเรียนและครูจำนวน 19 คน ที่สามารถหนีออกมาได้ต่างอยู่ในอาการตกใจ ขณะที่เจ้าหน้าที่เร่งตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติม พร้อมค้นหาสาเหตุของเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้อย่างละเอียด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ซ้ำในอนาคต โดยเฉพาะการตรวจสอบระบบความปลอดภัยของรถบัสอย่างเข้มงวด และมาตรการฉุกเฉินที่จำเป็นสำหรับการเดินทางที่มีนักเรียนจำนวนมาก ชาวบ้านและผู้ที่ผ่านไปมาในบริเวณดังกล่าวต่างตกใจเมื่อเห็นเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัส โดยมีชาวบ้านคนหนึ่งเล่าว่า ไฟมันลุกเร็วมาก รถทั้งคันเต็มไปด้วยควันสีดำที่พุ่งออกมา ทุกคนบนถนนต่างหยุดรถดูและพยายามโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ บางคนพยายามช่วยเด็กที่ยังติดอยู่บนรถ เป็นภาพที่น่ากลัวมาก หลังจากเหตุการณ์นี้ เจ้าหน้าที่ได้เริ่มต้นกระบวนการสืบสวน เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของไฟไหม้ครั้งนี้ โดยตั้งข้อสงสัยว่าอาจเป็นผลมาจากระบบไฟฟ้าภายในรถบัส หรืออาจเกิดจากการเสียดสีระหว่างรถบัสกับแบริเออร์ขณะเกิดอุบัติเหตุ นอกจากนี้ยังต้องมีการตรวจสอบว่าระบบการเปิดประตูฉุกเฉิน และมาตรการความปลอดภัยในรถบัสนั้นมีการใช้งานได้อย่างถูกต้องหรือไม่ เหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาครั้งนี้ เป็นเครื่องเตือนใจให้เห็นถึงความสำคัญของการเตรียมความพร้อมในทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะในการเดินทางที่มีนักเรียนหรือเด็กจำนวนมาก ซึ่งการตรวจสอบความปลอดภัย และการดูแลสภาพรถบัสก่อนการเดินทางเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง